โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับผม ตอนนี้เราก็เล่นตัวของโนเนียนะ โนเนีย skin ทองด้วย เราเพิ่งได้มันมาดเลย ตอนนี้เราก็จะเอามา เขาเรียกว่าไง ไต่ rank นะครับผม ไต่ rank ผมบวกอีกหนึ่งก็จะ
Okay.
rank หนึ่งแล้วนะครับผม โซโล่เนี่ยมันก็เล่นยากเหมือนกันนะครับผม ผมว่าเนี่ย โซโล่เนี่ยฮะ มันเล่นยากเหลือเกินนะ กว่าจะ rank หนึ่งเนี่ยสุดยอดเลยนะผมว่าเนี่ย โอ้โหล่วงไปแก ไม่ทันไรเลย ปั่นต่อครับผม ผมจะตั้งใจปั่นไฟแบบอหังการลำมาเกียนนะครับผม จัดไปเขาน่าจะไปแขวนอยู่เบสเมนต์นะ โห ล่วงเร็วเกิน มันเจอเร็วเกินนะด่านนี้น่าจะ มันมันแคบด้วยนะครับผมด่านนี้ อืม ปั่นไฟเก็บแต้มไปก่อนครับ เดี๋ยวแต้มเราลดนะ เออ โอเค เสร็จ เสร็จไปหนึ่งเครื่อง เสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วจังหวะนี้ โอ้เขาไล่อีป้าอยู่นะ เราก็จะลงไปช่วยละกัน โอ้ โนเนียช่วยละ อีบ้านนอก อยู่แต้มละเกิน ฮัลโหล เขาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เหมือนเขาจะซ้ำว่ะ เขาจะซ้ำว่ะ เปลี่ยนเป้าหมายว่ะ เอาเราละ เอาเราละ ก็มาดิ ต้องพับละ พับไปดิ ปับไปดิ โอ้ไม่โดนหน้าวะ โอกาสเลงเต็มที่ฮะ ฉีกมาก่อน เฉียวมา เฉียวมา ทางซ้ายไหมล่ะ ไปละ เฮ้ย ไม่ไล่จริงๆว่ะ เฮ้ย มันรู้นะ มันรู้พลังนะ มันรู้แต้มพลังนะ ไอ้ตัวเนี้ย รู้แต้มพลังนะ ไล่ป้าไม่เลิกเลยว่ะ โอ้นี่เราก็ฟรีๆนะฮะ ไปปั่น ไปปั่นเครื่องนี้ว่ะ เราตัวฟรีเลยนะ อยู่เฉยๆมันก็ฟรีอ่ะ ไปปั่นเครื่องดีฝ่า ก็ perk ตานี้ผมก็เอา Balance Rending ตายยากแล้วก็โบโลแล้วก็เป็นทางด้านของ ฮิลตัวเองนะครับผม เซตนี้ กับการไต่ rank หนึ่งนะครับผม จะขึ้น rank หนึ่งละ เนี่ยบวกเนี่ยขึ้น rank หนึ่งละ แล้วก็เป็นไฟฉายเขียวนะเออ
Okay.
ไฟฉายเขียวมา ผมว่าแบบไต่ไต่ rank แบบโซโล่เนี่ยผมถนัดไฟฉายเขียวนะผมว่า ผมถนัดสุดละ ถ้าเอาไฟฉายมา ฮิวอะไรอย่างงี้ผมสามารถใช้ perk ได้ไง ไม่หมดด้วยโอ้โหแม่งล่วงไปละเคลียร์เลยปั่นเสร็จแล้วครับผมเครื่องนี้ แวะแคะโทเทมก่อนละกัน ได้แต้มอยู่นะครับผมแค่โทเทม ได้แต้มทั้งหมดครับ basement อย่างเดียวเลยวะไอตัวนี้ไม่แขวนเป็นอะไรกับ basement วะเนี่ยมันคุมง่ายเหรอหรือไง หรือว่าต้องโซนหรือต้องซ้ำหรืออะไร ต้องแขวน basement ฮัลโหล โอเคครับผมไปช่วยเลยดีกว่า เอาแต้มช่วยมั้งนะ เขาน่าจะแขวนตัวนู้นแหละแต่เรามาช่วยตัวนี้ดีกว่า ป้าอีกแล้วหัวฟูมาเลยนะเราเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูตัวนู้นก่อนว่าเขาไปแขวนตรงไหนนะ โอ้เขา basement อีกแล้วหรอ บล็อกทีหนึ่งได้ปะเนี่ย เออทันอยู่ ดีแล้วเพื่อนเราช่วยได้แค่นี้ว่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวฮิวตรงนี้แหละรอมันขึ้นมาเลย รอมันขึ้นมาเลยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวเราจูบ้าง เราต้องมีแต้มไล่ด้วยนะ มาละมาละ เฮ้ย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 หลอกไฟตายยากไปดิ มาดิ
กูนึกว่าเจ๋ง
เข้ามาดิ เจอจุกคิงสักหน่อยไหมอะ เจอจุกคิงสักหน่อยไหมโอ้โหชิบหายละเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองปะ ไป ไปหลงไป นะ เอารีบเกินรีบเกินนี่ไง
ไม่ได้แดก
หน้าพังไปดิฮัลโหล รีบเกิน วนไม้นี่ต่อนะครับผม ไปไหนวะนะ อ้าวติดดิ ติดสิครับจังหวะนี้ จังหวะนี้แล้วก็ชี้ แล้วก็ฉีกออกมาเลย ไม่ตามมาอยู่วะ ตัวนี้แม่งหลอกไฟดีเกิน มาเดพับไปเด อย่าไปงกครับผมไม้อะเหลือสองเครื่องเอง ไปละมันไปละอ๋อ มันรู้แต้มพลังไว้ตัวเนี้ย โอเคครับผมเดี๋ยวฮิวกันก่อนเลย ตอนนี้คือคือแบบว่า ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ ผมว่านะ เหมือนจะจบเร็วไปด้วย นะเนี่ย มันจะถึงสิบนาทีป่ะเนี่ย โหล ล่วยแกฝั่งโน้น เจ็บกันรัวๆเลยนะ ผมก็ยังคงปั่นไฟอาหังการลำมาเกียนอยู่ เข้ามาวะ คนนี้คนหินนี้ก็ช่วยได้อยู่นะ อย่าไปโลก อย่าไปโลกดิ อย่าไปโลกติสู เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนต่อ เอาแต้มช่วยเพื่อนต่อเลย มับเขาให้ มาเป้าอ่ะ มาเป้าอ่ะ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอตรงนี้ที่เดิม มาวะ ตรงนี้ที่เดิม มาเด มาเด วนไปครับผม วนไปครับผม วนไปแบบไม่มีอีโก้ รอบนี้น่าจะ ฉีกได้ป่าวะเนี่ย เลยชนป่าวะ ถูกแม่งไม่ได้วะ หายละ ไม่ทัน โอ้โห ติดตูด เขาเรียกว่าเลื่อยติดตูด ผมก็คงจะเบรกเมนอีกแล้วสินะ แต่ว่า ตันไม้ได้ป่าวะเนี่ย โอ้เพื่อนโดนไล่ ฮัลโหล เพื่อน มันเห็นนะ โอเค กลับมาแน่นอนครับผม เพราะว่าเขายังไม่ได้แขวนผมนะ เขากลับมาแน่ โอเค ผมก็น่าจะลงเบ็ดเมนละกัน ละกันอะไรแล้วแหละ ผมก็คงจะลงเบ็ดเมนแล้วแหละ โอ้โหโลกไม้นะ กลัวไม้จัดเลย เดินเดินออกเลยอะ อุ้มแล้วเดินออกเลย กลัวจัด โอเคครับผม น่าจะแขวนคู่ป่ะเนี่ย ข้างบนช่วยได้ป่ะ ทันวะ โอเค ทันนะครับผม ช่วยกันทันว่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนมาช่วยดีกว่านะ จะขึ้นได้ป่ะเนี่ยแรงหนึ่งเนี่ย ก็คือซีซั่น ซีซั่นหนึ่งคือผม ทำ killer ขึ้นแรงหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมจะมาทำ เซอร์ survival แรงหนึ่งมั้ง โอเคครับผม วิ่งออกกันแล้ว ตายป่ะน่ะ เฮ้ย เหลืออีกเฟสหนึ่งว่ะ ยังเหลืออยู่อ่ะ ยังช่วยได้อยู่นะ
Okay.
ยังช่วยได้อยู่นะ เดี๋ยวเราฮิวก่อนนะครับผม เพื่อนไปช่วยแล้วว่ะ เอาไงดีวะ ไปเปิดประตูนู้นรอดีกว่า เพื่อนเขาไปช่วยแล้วนะ ไอคนที่ล้มประตูนู้นตายแล้วนะครับผม ถ้ามันโดนแขวน มับตาย เป็นไงครับผม เวลาเราเล่นเราต้องนับเฟสเพื่อนด้วยนะครับผม แล้วเราจะแบบว่าไม่เสียเวลานะ เออ โอเคครับผม เดี๋ยวเปิดประตูรอเพื่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็น่าจะออกได้แหละ แต่เพื่อนอะต้องรอดูเพื่อนก่อนนะ ไม่รู้เขาเลื่อยอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ ฆาตกรเปลี่ยนตำแหน่ง ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว โอเคเขามาละ ผมก็เปิดประตูเลยละกัน เขาไล่ใครอยู่อะ ไล่ผมมาเปล่า มาเปล่า อ๋อเขาไล่เพื่อนอยู่ ผ่านละ ต้องไปช่วยว่ะ ต้องไปช่วยว่ะ ยังหิวไม่เสร็จเลย ฮัลโหล เอามีฉายแม่งเลย ฉายดี ฉายเข้าไปดี วางไปดีน้อง วางไปดีน้อง ฮัลโหล จังหวะรอเนี่ย จังหวะรอเขาว่า มาดิ มาดิ ไม่ตายยาก ไม่ตายยาก มาดิ อ่า วืดไปดี วืดไปดี ไออีกตัวนึงน่าจะออกฝั่งโน้นแล้วนะครับผม อีกตัวนึงอ่ะ โอเค มาดูแต้มกันเลยว่าเราบวกหรือเปล่า
Okay.
โอ้ บวกนะครับผม บวกหนึ่งนะ โอเคครับ โซโล่แรงขึ้นมาจนถึงแรงหนึ่งเลยนะ ผมไม่เคยเล่นแบบทีมเลยนะ โอเคครับผม แต้มสองหมื่นสี่ เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง StepBank ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบาย